เดาล้วนๆเลยนะ ใช้ Chat GPT นี่มันไม่ได้ใช้ระบบความจำในการอ่านมาก่อนล่วงหน้าเลย นึกภาพอะไรไม่ออก อันนี้แหละ ชีวิตที่แท้จริง มันคือความตื่นเต้นเว้ย โอ้ยเชื่อใครจะสะดุดไหมวะเนี่ย โอ้ my god 200 เมตร
Turn right toward Quintin Paredes.
จากท่าเรือ ดู ป้ายนี้แหละ เจอแล้ว รอบอ่ะ ดีนะ กินนมมา4กล่องแล้ว ที่ซื้อมากินหมดแล้ว ว้าว ทุกคน ไปกันเถอะ Direct to China Town นะ ภาษาอังกฤษ snake snake fish fish เนี่ย ถ้ามั่นใจในการใช้ Google Translate นะ ไปไหนก็ได้มั้ง ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกจะมาดีไหมจะมาดีไหม เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายแพง ก็เลยลองเช็คโรงแรมดู เฮ้ย ได้อยู่ ก็เลยหาตั๋วเครื่องบินแล้วก็มา โอ้ my god สวยจังเลย